ผลที่เลือกซื้อเครื่อง STS ก็เนื่องจาก เคยเห็น นะที่ในเรื่องของการ คัดเมล็ดพันธุ์ข้าวก็เลยชอบนะชอบแล้วก็เคยติดตามมา ตรงนี้ หลายๆคนที่เคยในชุมชนที่ไปใช้บริการของที่อื่น เห็นดีก็เลย เลือกนะ STS อันนี้ครับ ตอบรับออกมาดีมากเลยคือเรา คุณภาพนะที่ออกมาจากหลายๆคนที่ใช้บริการสอบถามดูแล้วพอใจมากครับทำความสะอาดง่ายครับเพราะเครื่อง STS อันนี้คือเขา ทำ จุดที่ให้เราสามารถถอดทำความสะอาดได้ง่ายครับไม่ยากครับไม่ยากครับก็เพียงแค่เปิดออกมาแล้วก็ได้แล้วครับ ก็เป็นเพราะอย่างที่ผมได้เรียนไปในครั้งแรกนะคือบริษัทไทเกอร์นี่ก็ จากที่สอบถามเพื่อนที่เคยใช้ก็มีการดูแลดีติดตามดีบริการหลังการขายได้ยอดเยี่ยมท่านใดที่คิดว่าอยากจะมีเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวสักเครื่องนะครับก็อยากจะแนะนำของไทเกอร์เนี่ย STS เนี่ยครับแค่นี้ สบายแล้วนะครับในชุมชนแต่ละชุมชน ลองใช้ดูครับ